รวมพลังทีวี สถานีข่าว ข่าวข้นเพื่อคนตะวันออก
ตำรวจทางหลวงระยอง แจกต้นกล้าฟ้าทลายโจร พร้อมเปิดโครงการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนฟรี เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ที่สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจทางหลวงระยอง ตั้งอยู่บนริมถนนสุขุมวิท ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง โดยมีว่าที่พันตำรวจโทสราวุธ หนองใย สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจทางหลวงระยอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ได้นำพันธุ์ต้นกล้าฟ้าทลายโจร แจกจ่ายให้กับชาวบ้านและผู้ที่ต้องการนำไปเพาะปลูก เพื่อนำไปขยายพันธุ์ไว้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ และมีประชาชนมารับแจกต้นกล้าฟ้าทลายโจรเป็นจำนวนมาก เป็นที่ต้องการของประชาชนในขณะนี้ ที่ต้องการหาพันธุ์ต้นกล้าฟ้าทลายโจรนำไปเพาะปลูกไว้เพื่อใช้เป็นยา ตามที่มีการรับรองว่าสามารถรักษาอาการโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ ว่าที่พันตำรวจโทสราวุธกล่าวต่อว่าสำหรับโครงการแจกฟ้าทลายโจรมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกต้นกล้าฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรยาสามัญประจำบ้านที่มีประโยชน์ในทางยาและในการรักษาโรคต่างๆโดยจะมีการเพาะปลูกต้นกล้าไว้แจกให้สำหรับผู้ที่ต้องการและสนใจและสามารถติดต่อขอรับต้นกล้าได้ที่สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจทางหลวงระยองและหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงมาบคาหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงวังจันทร์ในวันและเวลาราชการนอกจากนี้ตำรวจทางหลวงระยองยังมีโครงการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์ฟรีเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนหากท่านใดต้องการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์สามารถนำรถเข้าไปติดต่อขอเปลี่ยนไฟท้ายได้ที่สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการทางหลวง 3 หรือหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงมาบคาและหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงวังจันทร์ในวันราชการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ใช้รถจักรยานยนต์และยังช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกด้วย